คุณผู้ชมครับช่วงวันหยุดยาวนี้ผมขอเตือนเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวกันอีกนิดนึงนะฮะตอนต้นรายการเนี่ยนะครับเราเตือนไปเรื่องของไปเที่ยวทะเลนะ
ค่ะ อืม
หาดแม่ลำพึงที่จังหวัดระยองนะครับฝ่าฝืนธงแดงเนี่ยก็อันตราย
ค่ะ
หรือแม้แต่ไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาคุณผู้ชมครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยวางแผนให้ดีตรวจสอบเรื่องของอากาศให้ดี อย่างนักท่องเที่ยวรายนี้ครับไปเที่ยวที่น่าน ปรากฏว่าไปเจอน้ำป่าที่น่านน่ากลัวทีเดียวครับ ทั้งสีน้ำแล้วก็ความแรงของน้ำชัดเจนว่าน้ำป่าหลากลงมาครับ คลิปนี้ครับนักท่องเที่ยวรายหนึ่งนำมาโพสต์ลงใน TikTok หลังจากที่เข้าพักที่รีสอร์ทในพื้นที่หมู่บ้านสะปันที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับปรากฏว่าตื่นเช้ามาตั้งใจจะสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม แต่ตื่นมาแล้วเจอกับน้ำป่าสีแดงขุ่นเลยครับ
ค่ะ
ไหลผ่านหน้าห้องแทนครับ หลังจากที่ในพื้นที่เนี่ยเกิดฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนติดต่อกัน2วันติดครับจนเกิดเป็นน้ำป่าหลากเข้าท่วมหมู่บ้านและเกิดดินสไลด์อยู่หลายจุดก่อนเจ้าหน้าที่จะกั้นพื้นที่ริมน้ำเพื่อป้องกันการเกิดดินสไลด์นะครับ